สำหรับวันนี้เราก็ มาขี่ M Slash นะฮะเออ ผมก็ได้ขาย R สิบห้า ไปแล้ว แต่รู้สึกว่ามันขี่ smooth กว่า R สิบห้า อย่างนี้ รู้สึกเห็นความแตกต่าง R สิบห้า M Slash แล้วก็ M T สิบห้า เอาแล้วผมยินดีต้อนรับสู่ M T Racing นะฮะผมสำหรับวันนี้เราก็ มาขี่ M Slash นะฮะเออ ผมได้ทำการ อย่างคลิปที่แล้วผมบอกผมจะขายรถใช่ไหมเออ ผมก็ได้ขาย R สิบห้า ไปแล้ว แล้วก็มาซื้อ M Slash เออ เห็นราคามันถูกดี ก็เลย ลองเปลี่ยนแนวบ้างนะ เออ อยากขี่ Naked ว่าตอนแรกว่าจะเอา บี เอ็น นั่นแหละ ก็เลยตัดสินใจแบบว่าไอ้เหี้ยกว่าจะเก็บตังค์ถึง M Slash ก็ได้วะ เปลี่ยนแนว แต่รู้สึกว่ามันก็ พิ้วดีนะ เออ พิ้วดี ขับง่ายด้วย ตอนนี้ไม่รู้ว่ามุมกล้องจะแตกต่างจาก R สิบห้า ผมหรือเปล่านะ เพราะว่าเป็นทรง naked นะเนาะ เออ ไม่รู้ว่ามุมกล้องจะเป็นยังไง ถ้ามุมกล้องมันกระโปงดากก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผม เออ รถคันนี้มันดีจริงๆ โห รถเยอะจังเลย รู้สึกว่าคันนี้มุดยากมาก ติดกระจกนะ มุดยากกว่า R สิบห้า เยอะเลย ไปครับ let's go แบนโค้งโคตรมันอะ รถคันนี้ naked อะ ชอบอย่างหนึ่งไอ้ naked มันดี แบนโค้งมัน ผมหยอกเล่นนะครับ ก็คือคันนี้เป็นรถเพื่อนผม เออ ว่าอยากลองเฉยๆเอามาทำคลิป ว่าขี่แต่ R สิบห้า เดี๋ยวท่านท่านผู้ดูเบื่อ เออ ก็เลยมาเปลี่ยนแนวบ้าง ผมยังไม่ขายนะเออ ผมยังไม่ขาย ผมขายอีกทีก็ปีหน้า เออ ไม่รู้ว่าจะเอา บี เอ็น หรือ ซี บี ตอนนี้ แต่ บี เอ็น ทำ เอส พันสวยมากนะ เออ แต่คันนี้ไม่ชอบอย่างนึงก็คือไม่มีไฟหัวเกียร์ ผมเมื่อวานผมขับ แบบอะไรวะ ผมจำเกียร์ไม่ได้อะ <laughs> ขี่เกียร์ไหนกูก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนั้น แต่รู้สึกว่ามันขี่ smooth กว่า R สิบห้า อย่างนี้ เออรู้งี้เอา M Slash ดีกว่า ผมรู้สึกที่แตกต่างจาก R สิบห้า แล้วมันนั่งหลังตรงเดะเลย แล้วก็รู้สึกว่าสูง สูงกว่า R สิบห้า หรือเป็นเพราะหลังตรงก็ไม่รู้ วันนี้ออกบ้านสายมาก ก็คือกระเป๋าแม่งขาด กำลังจะก้าวอยู่ว่าแบบแบบขาดพวกเอาเลยอ่ะ เออ แม่งผมก็เลยทำการหากระเป๋าสะพายข้างมาจนได้แล้ว ก็เลยประมาณเจ็ดโมงจะแปดโมงแล้ว เนี่ย <gasps> ทันไหมเนี่ย ทันอยู่หรอกเรา อาร์มมือไฟ อยู่เกียร์ไหนวะเนี่ย เกียร์สี่ก็บอกว่าวะ ยังหลงหลงลืมลืมเลย เออ ขี่ บี เอ็น เนี่ยจะไม่งง ชิบหายไปป่วงวะ วันนี้ไม่หนาวนะ แต่เมื่อวานหนาวมาก เออ วันนี้แบบอุ่นกำลังพอดี ไม่หนาวจนเกินไป ยังไม่ค่อยชินกับทรงสักเท่าไหร่ เออ ผมเคยขับ เอ็ม ที หนึ่งห้า นะ รถรุ่นน้องอยู่วงโยนี่แหละ แม่งโคตรดีด รู้สึกเห็นความแตกต่าง R15 M Slash แล้วก็ เอ็ม ที หนึ่งห้า เอ็ม ที หนึ่งห้า จะแบบ <coughs> ใหญ่ๆอ่ะ ถังน้ำมันใหญ่มาก แล้วก็ ดีด รถดีดมาก แต่ทรงมันก็สวย มันเหมือน เอ็ม ที ศูนย์เก้า อะ ยามาฮ่าเต็มโรงเรียนและโรงเรียนผม มีแต่ยามาฮ่า เออ ผมจะเป็น คนแปลกเพื่อนนะ ขี่ บี เอ็น <laughs> เออ นั่นเป็นเรื่องของอนาคต จะได้จริงหรือเปล่า ได้อยู่หรอกมั้งกว่าจะถึง เก็บตังค์เอา ทำ YouTube ไปเรื่อย ปั้นไปเรื่อยๆเนาะ นี่สิ สตอรี่ สำหรับใครที่ดูคลิปแรกของผมเลยนะ เกี่ยวกับ ไอ้ขับรถมาโรงเรียนนี่แหละ ทุกคนก็จะเห็น ไอ้ M Slash คันนี้แหละ ที่ผมเข็นแข่งเข้า เข้าโรงเรียนกับเพื่อน เออ ไป มุ่งหน้าไปที่โรงเรียน โอ้โห เบรกน่ากลัวมาก คันนี้เบรกไม่ค่อยดี ต้องใช้ลึกหน่อย เบรกหลังจะหมดแล้ว เบรกหน้าก็จะหมด โอ้โห รถเพื่อนกู สุดยอด <laughs> เพื่อนขี่ได้ไงวะ ไอ้หยา เสียงเรา เสียงเร้าใจมาก โอ้โห โอ้โห เสียงคนเร้าใจ ท่อตดด้วย โอ้โห โคตรซิ่ง ตัดมาที่เรา เราขี่แบบเนิบๆนะ ชิวๆดี ไม่รู้มุมกล้องเป็นไงเนี่ย เออ เห็นอะไรยังไงไหมเนี่ย นี่ถอดเสื้อแขนยาวแล้วเย็นขึ้นมาทันทีเลย เย็นเจี๊ยบเลย Let's go น้องๆระวังรถเด้อน้อง เออ น้องเดินชิวมาก วันนี้หน้าโรงเรียนโล่งจังเลย เฮ้ย ไอโต้ นอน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 ไอ้จุ๊บ <laughs> ทำไมมันหนักกว่า R สิบห้า วะ โอ้ ทำไมมันหนักกว่า R สิบห้า วะ <laughs> หนักข้างหน้า เฮ้ยโคตรหนัก คิดว่าซอฟขับ บี เอ็น แล้วกัน แค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว
ตอนตอนนี้นะคะ เหลือเวลาอีกแค่หนึ่งนาทีนะคะ สัญญาณเพลงมาร์ชก็จะดังแล้วนะคะ
ไม่ใช่
ตอนนี้ก็ขอ
ขึ้นเนิน อีโคตรหนัก
ไว้นะคะน้องมาขอดือบอ ไม่มีเหมือนเขา feeling แบบว่าอู้แล้วก็ซักคิดนะคะ นี่ไว้ก่อนนะคะ
แล้วเนี่ยว่าจะสตาร์ทไลท์ไว้
ซื้อด้วยเหรอลูก
ไม่เอาดีกว่า
ด้วยอ่ะ เพลงสัญญาณเพลงมา ให้มาเข้าแถวบริเวณที่ฮอปเปอร์เวย์นะคะ
กลุ้มใจ กลับไปขี่เวฟขี่สกูปปี้ว่ะเว้ย
เออ วันนี้ไม่ทราบว่าสภานักเรียนอยู่ไหมคะ หรือว่าไปแข่งกีฬาคะถ้าถ้าถ้ายังอยู่นะคะให้
ปวดแขนจัด ทำไมก็ไม่ลงเข็นดีๆวะ ตรงนี้เนิน โอ้โห รถเต็มเลย ชะ โอ้โห โอ้โห กูจอดไหนเนี่ย จอดไหนดีวะ <laughs> นั่นไงรถผม กูจอดไหนดีวะเนี่ย โอเค เหนื่อยมาก เอาละค่ะใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าว่าผมจะพาทำอะไรขี่รถคันไหนก็ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันฮะ See you again tomorrow.